วัตถุมงคลรุ่นไหนเราจะตามเราก็ตามกันนะครับนะอย่างรุ่นนี้เนี่ย นะผมบอกนะครับว่าวัตถุมงคลเนี่ย ไม่ใช่อยู่ที่ว่าเราประชาสัมพันธ์มันอยู่ที่ว่าข้อมูลเขาเนี่ยนะมามีข้อมูลที่น่าสนใจขนาดไหนวัตถุมงคลเขาน่าสนใจไหมเกจิน่าสนใจไหมถ้าทุกอย่างลงตัวนะครับรุ่นนั้นฉลุยฮะ รุ่นนั้นฉลุย เหมือนคล้ายกับรุ่นนี้นะรุ่นนี้นะเขาก็ไปได้ดีนะครับแต่จะฉลุยหรือไม่คำตอบอยู่ที่นักสะสมจะเป็นคนให้คำตอบนะครับนะสำหรับหนุมานฮะ หนุมานมหาปราบไพรีนะครับนะเขาเตรียมปลุกเสกแล้ววาระแรกที่วัดป่าหนองหล่ม วัดป่าหนองหล่มอยู่สระแก้วนะครับพระอาจารย์ขวัญเมือง พระอาจารย์ขวัญเนี่ยเป็นสายของหลวงปู่หมุน นะเมื่อก่อนนะท่านอยู่กับหลวงปู่หมุนแล้วก็อยู่กับพระอาจารย์จ่อย สายหลวงปู่หมุนเนี่ยขึ้นหมดเลย ขึ้นหมดนะพระอาจารย์จ่อยก็มีลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาเยอะพระอาจารย์ขวัญก็มีลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาเยอะ ถ้าเป็นสายหลวงปู่หมุนนะสององค์นี้จะต้องได้รับนิมนต์ไปเสกด้วย ถ้ามีสายหลวงปู่หมุนนะครับนะสององค์นี้ไม่ธรรมดาพระอาจารย์จ่อยแล้วก็นะพระอาจารย์ขวัญหรือพระอาจารย์ขวัญเมือง นะที่วัดป่าหนองหล่มเนี่ย หลวงปู่หมุนท่านเคยอยู่แล้วก็มีหลวงปู่หมุนองค์ใหญ่อยู่ที่นั่นนะครับนะเขาเตรียมจะเสกเครื่องรางของขลัง นะรุ่นนี้หนุมานมหาปราบไพรี รุ่นนี้เป็นของ นะเป็นของหลวงปู่บุญมาโชติธรรมโมเกจิดังสายเหนียวแห่งสำนัก เขาแก้วทองนะครับสำนักสงฆ์เขาแก้วทองอยู่ที่ปราจีนบุรี หลายคนคงอาจจะสงสัย นะว่าหลวง นะหลวงปู่บุญมา เป็นของวัตถุมงคลของหลวงปู่บุญมาทำไมไปเสกที่วัดป่าหนองหล่ม เออ มันก็น่าสงสัยแล้วก็น่าสนใจว่าทำไมไปเสกที่วัดป่าหนองหล่ม นะครับก็คือว่า ทางพระอาจารย์ขวัญเมืองเนี่ย ท่านเมตตา มอบมวลสารของหลวงปู่หมุน ให้กับวัตถุมงคลรุ่นนี้ ในเมื่อวัตถุมงคลรุ่นนี้มีทั้งชนวนมีทั้งมวลสารของหลวงปู่หมุน ก็เลยไปขอบารมีถึงที่ไปเสกที่วัดป่าหนองหล่มด้วย นะนี่คือสิ่งที่ เขา นะอยากจะให้เป็นอย่างนั้นนะครับกำหนดนะพิธีปลุกเสกวาระแรกที่มณฑลพิธีวัดป่าหนองหล่มเขากำหนดไว้วันที่ สิบเจ็ด กันยายน พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาเก้านาทีนะครับซึ่งวัตถุมงคลทั้งหมดพร้อมแล้วที่จะนำเข้าพิธีในวันดังกล่าว วัดแห่งนี้นะครับเป็นสถานที่สถานธรรมหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษเคยมาอยู่จำพรรษา ปัจจุบันเนี่ยมีรูปเหมือนของหลวงปู่หมุนองค์ใหญ่ประดิษฐานอยู่ด้วย ที่สำคัญเนี่ยนะครับพระอาจารย์ขวัญเมืองได้ชื่อว่าเป็นศิษย์สายตรงของหลวงปู่หมุนที่ได้รับถ่ายทอดวิชาพุทธาคมมาจากหลวงปู่หมุนด้วย วัตถุมงคล นะรุ่นนี้ผมมีนะแบบนะตัวจริงนะครับอันนี้ของจริงนะของจริงนะครับหนุมานปราบไพรีเนี่ยอันนี้เป็นเนื้อมหาชนวนแล้วเนื้อนี้คนจองมากที่สุดในขณะนี้ครับเนื้อมหาชนวนนะครับแล้วก็อุดผงมวลสารซึ่งมีผงมวลสารของหลวงปู่หมุนอยู่ด้วยนะรุ่นนี้กระแสเขามาดีทีเดียวนะครับนี่เนื้อมหาชนวนนะครับเนื้อมหาชนวนมาดูภาพหน่อยนะครับถ้าเป็นภาพใหญ่นะครับหนุมานปราบไพรีครับนะแล้วก็มาดูอันนี้พระอาจารย์ขวัญฮะ พระอาจารย์ขวัญวัดป่าหนองหล่มนะเป็นสายของหลวงปู่หมุนฮะ นี่คือหนุมาน นะครับหนุมานอันนี้คือด้านหลังฮะ ด้านหลังของหนุมานรุ่นนี้ นี่คือนะ นะฎีกานิมนต์ที่นำไปมอบให้กับนะไปถวายให้กับ นะพระอาจารย์ขวัญแล้วพระอาจารย์ขวัญก็พิจารณา หนุมานขนาดบูชานะครับนะท่านชมว่าสวยนะครับแล้วก็เนี่ยครับท่านก็ดูแล้วก็ชมนะครับว่านะสวยนะครับหนุมานรุ่นนี้นะครับนี่รุ่นนี้ นี่ นะสวยนะครับนะสวยแต่ละเนื้อแต่ละเนื้อเขาใช้ได้ทีเดียวนี่ครับ หนุมานปราบไพรีนะครับปราบไพรีนะเนื้อเขาทำเนี่ยนะดูฮะเนื้อเขาทำถ้าจะใช้ภาษาก็บอกว่าจัดจ้านเนื้อเขาจัดจ้านนะครับจัดจ้านเนี่ยดูสิฮะนะแบบก็ก็โอเคนะครับแบบก็โอเคเนื้อก็สวยนะจัดจ้านดีนะจัดจ้านดีนะครับ นี่นะหลวงปู่บุญมาสายเหนียวปาจีนฮะ สายเหนียวปาจีน นี่ นะครับพระอาจารย์ขวัญอ่ะนะพูดถึงพระอาจารย์ขวัญหน่อยทำไมผมถึง นะทำไมผมถึงพูดถึงพระอาจารย์ขวัญได้แบบเหมือนกับว่าผมรู้จักท่าน ใช่ฮะผมรู้จักพระอาจารย์ขวัญเพราะว่าพระอาจารย์ขวัญเนี่ยเมื่อหลายปีท่านมาหาผมที่สำนักงาน ท่านมาหาผมที่สำนักงานแล้วท่านก็นะกลับไปสร้างวัตถุมงคลวัตถุมงคลที่ฮือฮามากตอนนั้นที่อาจารย์ขวัญสร้างก็คือ นะล็อกเก็ตไม่ไหม้ไฟ ล็อกเก็ตไม่ไหม้ไฟถ้าลอง search เข้าไปนะครับนะเข้าไปใน Google เขียนว่าล็อกเก็ตไม่ไหม้ไฟหลวงปู่หมุน Kampeenews จะขึ้นมา รุ่นนั้นเนี่ยฮือฮามาก ฮือฮายังไงนะเขาเอาคัดเอาเนี่ย นะคัดเอาป้าย ไปติดข้างถนนนะไปติดด้านในฮะ นะป้ายไปติดไว้ข้างถนนปรากฏเกิดอะไรขึ้นครับใครไม่รู้เอาเอาก้นบุหรี่หรืออะไรไปทิ้งก็ไม่รู้นะครับหรือไฟมันเกิดขึ้นได้ยังไงก็ไม่รู้ไฟไหม้ป้ายครับนะไหม้ นะไหม้ป้ายไวนิลฮะไหม้ นะไหม้หมดเลยป้ายไวนิลครับเหลือแต่รูปหลวงปู่หมุนฮะ เหลือแต่รูปหลวงปู่หมุนไม่ไหม้ แปลกไหมครับนะตรงอื่นไหม้หมดเลยนะเป็นวงแค่หลวงปู่หมุนน่ะไม่ไหม้ฮะ เขาเลยบอกว่าโอ้โหนี่บารมีหลวงปู่หมุนท่านไม่ธรรมดาทีเดียวนะ ขนาดไวนิลเนี่ย นะที่ที่ไวไฟมากเนี่ยนะครับนะถ้าไฟลุกปุ๊บเนี่ยยังไงก็หมดฮะ นะไฟลุกปุ๊บเนี่ยไม่เหลือหรอกแต่ไฟลุกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยไปเหลือแค่รูปหลวงปู่หมุนฮะไม่ไหม้รูปนี้เนี่ยวัดเอากลับฮะวัดป่าหนองหล่มเอากลับไปไว้ที่วัดฮะ รูปหลวงปู่หมุนไม่ไหม้ไฟฮะก็เลยมีล็อกเก็ตออกมาล็อกเก็ตไม่ไหม้ไฟนะครับหลวงปู่หมุน หมดแล้วครับนะหลายปีแล้วไม่มีแล้วนะถ้าอยากจะอยากจะ อยากจะบูชาก็คงต้องไปที่วัดป่าหนองหล่มลองไปถามดูว่ายังมีอยู่หรือเปล่านะครับ นะไปถามพระอาจารย์ขวัญบอกว่าล็อกเก็ตรุ่นไม่ไหม้ไฟเนี่ยยังมีอยู่หรือเปล่าไม่แน่นะครับท่านอาจจะหลงหลงอยู่ก็ได้บอกว่ามาจาก Kampeenews นะมาจาก Kampeenews พอดีไปดูแล้วอยากจะได้ฮะรุ่นไม่ไหม้ไฟเป็นหลวงปู่หมุนนะ นะหลวงปู่หมุนนะครับมวลสารที่ที่อุดที่อัดเนี่ยทันหลวงปู่หมุนทั้งนั้นเลยนะทันหลวงปู่หมุนทั้งนั้นเลยเพราะว่านะพวกของต่างๆเนี่ยพระอาจารย์ขวัญเนี่ยท่านเก็บมา ของหลวงปู่หมุนวัตถุมงคลทันหลวงปู่หมุนเนี่ยท่านจะเก็บนะนี่ พระอาจารย์ขวัญเนี่ยนั้นผมบอกว่า พระอาจารย์ขวัญไม่ธรรมดาสายตรงแล้วตอนนี้นะครับวัตถุมงคลเนี่ยมันไม่เหมือนเมื่อก่อนฮะเมื่อก่อนเนี่ยผมจะบอกให้นะครับพระ เกจิที่มรณภาพแล้วเนี่ยนะครับเอาวัตถุมงคลมาสร้าง เสียงตอบรับไม่มีฮะ นะคนไม่ชอบฮะที่ทำได้มีแค่สององค์อ่ะสามองค์มั้งสามนะก็มีหลายองค์อยู่นะที่ทำได้เกจิเนี่ยแต่ว่าน้อยอ่ะที่เอามาย้อนนะย้อนแล้วคนสนใจนะครับย้อนยุคหมายถึงมาทำเนี่ยท่านมรณภาพไปแล้วก็มีหลวงพ่อเงินนะฮะนะสมเด็จโต หลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวดเนี่ยปกติท่านก็ไม่เคยได้เสกพระท่านอยู่แล้วนะเพราะว่าหลวงปู่ทวดสร้างขึ้นมาเนี่ยก็นะไม่เคยเห็นไม่มีใครเคยเห็นท่านหรอกนะครับก็ก็สร้างขึ้นมาแล้วคนก็สนใจสมเด็จโตนะเนี่ยแล้วก็มีหลวงพ่อเงินแต่ว่าถ้าเกจิรุ่นใหม่ๆรุ่นปัจจุบันที่มรณภาพไปแล้ววัตถุมงคลมาสร้างย้อนไม่ไม่ได้รับความสนใจฮะแต่ยุคนี้มีเกจิที่คนสนใจย้อนมาคนบูชาย้อนมาคนบูชา นะมีสององค์เด่นชัดเลยในขณะนี้ทำออกมาเนี่ยคนบูชาแน่นอน หนึ่งก็คือ หลวงปู่หมุนนะวัดบ้านจานครับสองก็คือหลวงพ่อรวยวัดตะโกครับ